สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเปรมห้าห้า Channel เมื่อวานนะครับ เราไปทำการตรงปลามานะครับ ก็ได้ปลาช่อนมาเกือบหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งตัวนะครับขากลับเราก็ได้แวะเก็บผักบุ้งมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะมาเปิดเมนูแกงส้มปลาช่อนลูกมะอึกนะครับท่านผู้ชมเคยกินไหมครับลูกมะอึกสรรพคุณของลูกมะอึกนี้ จัดอยู่ในประเภทสมุนไพรนะครับ เพราะว่าทั้งต้นทั้งรากทั้งใบและผลมีสรรพคุณเป็นยาหมดเลยนะครับ ต้นมันคือต้นนี้เลยนะครับ ผมก็ได้ปลูกไว้เองนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บผลมะอึกกันแล้วก็เอาไปแกงกันนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือต้นมะอึกนะครับ ก็คือนี่คือดอกมันนะครับ ก็มีสรรพคุณทางยานะครับ ก็คือทั้งต้นทั้งดอกทั้งรากนะครับ มีสรรพคุณทางยานะครับ แต่วันนี้เราจะเอาลูกไปแกงนะครับ
Audio Jungle.
นี่คือลักษณะของลูกมะอึกนะครับ ผิวข้างนอกมันจะเป็นขนนะครับ ถ้าว่าโดนผิวหนังอะไรแบบนี้มันจะคันนะครับ แล้วก็พอเราขูดออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเหมือนลูกมะเขือเลยนะครับ เขามีสรรพคุณทางยานะครับ ก็คือสองสายพันธุ์นะครับที่มาผสมกันนะครับ ก็ลูกมะเขือกับลูกมะแว้งนะครับ ผสมกันเป็นลูกมะอึกนะครับ ส่วนมากเขาจะนิยมเอาไปรับประทานก็คือเอาไปตำเป็นน้ำพริกนะครับ จะเอาลูกที่มันสุกเหลืองๆนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราเก็บลูกผลอ่อนนะครับ เพื่อจะเอามาแกงส้มนะครับ นี่ผักบุ้งก็ที่เราเก็บมานะครับ ปลาเราหามาผักเราเก็บมานะครับ มื้อนี้ลงทุนศูนย์บาทนะครับ นี่นะครับคนเราก็ไม่ใช่ว่าจะ ต้องพร้อมทุกอย่างนะครับ อุปสรรคมันก็มีไว้ให้เราแค่ข้ามผ่านนะครับ
สดสด
นี่นะ สดๆนะครับ หนึ่งตัวที่เราได้มานะครับ เกือบหนึ่งกิโลนะครับ
Audio Jungle.
ได้หม้อพอดีนะหม้อใหญ่ๆเลยนะครับ
และปลาช่อนของเราก็ หน้าตาน่ารัก พร้อมจะลงหม้อ หน้าตาน่ากิน
สีสันน่ากินมากครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
เหลืองเหลืองสวยขนาดนี้
นี่นะครับ กำลังดีครับกำลังดี รสชาติของมันนะครับจะออกเปรี้ยวๆอมหืนๆนิดหน่อยนะครับ
ตัวเขาจริงๆเป็นเกิดมาก็เป็นสมุนไพรซึ่งบรรจุอยู่ในตำรายาโบราณมีมานานนมแล้ว
ครับภาคใต้เรียกมะอึกนะครับภาคอีสานเรียกมะเอิกนะครับ
หมักหมักหมักอึก
มะเอิกมะอึกอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี อยู่ภาคอีสานนะครับถ้ารู้จักลูกมะอึกนะครับก็ คอมเมนต์ ใต้คลิปบอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเตรียมวัตถุดิบไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับมาเตรียมเครื่องแกงนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวนี้ก่อนเลยนะครับก็คือ ขมิ้นนะครับ สรรพคุณของขมิ้นนี่นะครับมีมาตั้งแต่โบราณดึกดำบรรพ์นะครับสมัยเมื่อก่อนนะครับคนท้องอืดท้องเฟ้อนะครับเขาจะให้เคี้ยวหัวขมิ้นเข้าไปหนึ่งหัวนะครับสรรพคุณ เป็นยาด้วยนะครับตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เขาก็เรียกขมิ้นนะครับตัวนี้เขาเรียกแม่ขมิ้นนะครับเป็นหัวใหญ่อย่างนี้เขาเรียกแม่ขมิ้นนะครับ สีความเข้มข้นและอร่อยนะครับก็คืออยู่ที่แม่ขมิ้นนะครับแต่ถ้าเป็นหัวแบบเล็กๆกันเขาเรียกลูกขมิ้น ครับเราก็มาตำเครื่องกันนะครับ พริกวันนี้ผมจะใช้ สองแบบนะครับก็คือเป็นพริกแห้งกับเป็นพริกสดนะครับก็เอามาผสมกันนะครับ ใส่ลงไปนะครับ โอเคตามด้วยกระเทียมสักสองสามกลีบนะครับกระเทียมกระเทียมเนี้ยใส่เพื่อดับคาวนะครับ หอมแดงนี้คือใส่เพื่อให้มันมีรสชาติหวานกลมกล่อมนะครับ ครับตามไปด้วยขมิ้น ตามไปด้วยเกลือหน่อยนึงนะครับทำไมเขาถึงถึงใส่เกลือนะครับเวลาตำตำเครื่องนะครับเพราะมันเป็นเคล็ดลับของคนโบราณนะครับใส่เกลือแล้วเม็ดพริกมันไม่กระเด็นนะครับ
กุศโลบายง่ายๆ
สโลไว้ง่ายโอเคครับมาครับเราก็ตำเครื่องกันครับผมเมื่อตอนสมัยเด็กๆนะครับก็คือหน้าที่เลยครับตำเครื่องนะครับ ก็คือ ที่บ้านนะครับแม่ถ้าเกิดว่าเราตำไม่ละเอียดเนี่ยนะครับแกไม่แกงนะครับแกบอกกลับไปตำใหม่นะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ เครื่องแกงก็แหลกละเอียดแล้วนะครับก็ถึงขั้นตอนการแกงกันนะครับ ต้องให้มันเด็ดเสด็จน้ำครับ ออกหมดยังครับ เดี๋ยวเราก็ตั้งไฟให้เครื่องแกงมันเดือดนะครับแล้วเราค่อยเอาปลาใส่นะครับแล้วก็ตามด้วยเปลของเราก็คือลูกมะอึก ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาปลาใส่นะครับ เครื่องแกงหอมมากเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ในน้ำเดือดๆนะครับปลามันจะไม่คาวนะครับ แล้วเราก็จะไม่คนมันนะครับให้เนื้อปลามันสุกก่อนนะครับเราค่อยคนมัน นี่คือพระเอกของเรานะครับ ลูกมะอึกนะครับ เราก็ฝานเป็นแว่นๆแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผักบุ้งที่เราเก็บมานะครับเมื่อวานก็ไปตรงปลามาก็เห็นผักบุ้งนะครับ ก็เลยเก็บมาด้วยนะครับที่บ้านมีผักกวางตุ้งนะครับเราก็ใส่ไปต้นสองต้นนะครับเพื่อเพิ่มสีสันนะครับเราก็จะเอาผักใส่ลงไปนะครับ ครับที่สำคัญที่สุดนะครับเมื่อกี้เราก็ใส่สมุนไพรเพิ่มเข้าไปอีกตัวนะครับก็คือใส่ใบกัญชาลงไปนะครับ เพิ่มรสชาติเพิ่มอรรถรสให้มันอร่อยนะครับ ใส่ผักอะไรเสร็จนะครับพอมันเดือดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับแล้วเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับน้ำมะขามเปียกนะครับ ก็เพิ่มรสชาติให้มันกลมกล่อมขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปสักสองช้อนก่อน
เปรี้ยวๆหวานๆ
ก็ถึงเวลากินนะครับนี่ครับสีสันที่ออกมานะครับแกงส้ม สีสันน่ากินมากเลยครับมีผัก หนอก็คือหลกตอนะครับหลกตอนี่คือหัวมัน ครับเดี๋ยวผมจะ
ชิม
กินเลยครับ
หากล้องหิวนะ
กินก่อนครับตากล้อง ไปครับ กินข้าวกันครับ อืมเดี๋ยวต้องตามสตอไปหนึ่งเม็ด
Okay.
ครับกินข้าวกันครับก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อิ่มครับ ก็ อยู่ไหมครับไปครับลาท่านผู้ชมก่อนครับฝากไว้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ